เยสได้เป็นฆาตกรว่ะเยส โอ้โห คนเยอะขนาดนี้กูจะฆ่ายังไงวะเนี่ย หลายนาทีผ่าน
Many, many minutes later.
ไป เอ้ยเหี้ย
Many unbearable hours later.
หลายชั่วโมงต่อมา โอ้โห คนเยอะเกินความสามารถกูตายดีกว่า กูตายดีกว่า เฮ้ยนายเราพบคนตายนาย skip ไอ้ skip กูแค่นอนพักที สิบหกวันผ่านไป
Sixteen paranoia-filled days later.
ขั้นตอนที่หนึ่งเลยเราต้องมาเอาถังน้ำมันก่อนนะครับ สองเราต้องมาเอาเก้าอี้ก่อนนะครับ เฮ้ยนายทำอะไรนาย
Thousands of tears later.
ขั้นตอนที่สามเราต้องมาเปิด เอ่อ ที่แจ้งเตือนก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สี่เราก็ต้องมาเอาพิซซ่านะครับ นั้นก็รัดเข็มขัดดีนะครับ รัดเข็มขัดดีๆ แล้วก็หยดไฟใส่ถังน้ำมันแล้วก็ครับ
ไม่ใช่ฆาตกร
ก็ไม่ใช่อ่ะเพื่อนแล้วก็ ชนะแล้วโว้ย ชนะแล้วโว้ย เย่ ขอบคุณคลิปต้นฉบับนะครับ